หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องและเพจมาดามแมนยู ช่องสำหรับสาวกปีศาจแดง ที่นำเสนอด้วยเสียงผู้หญิง มีเนื้อหาเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดให้ทุกท่านได้ติดตาม คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เนื้อหายังคงอัดแน่นทั้งแมนยูสู้ตายและมาดามแมนยู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราด้วยดีเสมอมา สวัสดีครับ พบกับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ก่อนอื่นฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์เพจแมนยูสู้ตายเพื่อจะติดตามเนื้อหาของปีศาจแดง แบบรวดเร็วกระชับและเจาะลึก คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่ข่าวแรก นาโอเล่รับค่าจ้างไม่สูงนักเมื่อเปรียบเทียบกับกุนซือระดับท็อปคนอื่นๆ โอเลกุนาโซชาเนี่ยปีศาจแดงคนปัจจุบัน เป็นกุนซือที่ไม่ได้รับค่าเหนื่อยติดท็อปไฟว์ในบรรดากุนซือพรีเมียร์ลีก โดยได้รับค่าจ้างเป็นรองกุนซือของทีมน้องใหม่หน้าเก่าอย่างมาเซโลเบซ่าของลีดส์ด้วย รายชื่อกุนซือค่าเหนื่อยสูงสุดเจ็ดอันดับแรกในพรีเมียร์ลีก อันดับเจ็ดโอเลกุนาโซชาสโมสรแมนยูไนเต็ด เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี อันดับหกมาเซโลเบียลซ่าสโมสรลีดส์ยูไนเต็ด แปด ล้านปอนด์ต่อปี อันดับห้าเบรนแดนโรเจอร์เลสเตอร์ซิตี้ สิบ ล้านปอนด์ต่อปี อันดับสี่คาร์โลอันเชลติเอเวอร์ตัน สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปี อันดับสองมีสองคนครับ คือเจอร์เกนคล็อปของลิเวอร์พูลและโจเซ่มูรินโญ่ของสเปอร์ สิบห้า ล้านปอนด์ต่อปี และอันดับหนึ่งเป๊ปกัวเดียโอล่าแมนซิตี้ ยี่สิบ ล้านปอนด์ แต่หากเปรียบเทียบกุนซือที่มีค่าจ้างสูงที่สุดในโลกแล้ว อันดับหนึ่งในปัจจุบันคือเดียโก้ซิเมโอเน่ของแอตเลติโกมาดริด สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี ส่วนกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาอย่างโรนัลด์คูมันรับอยู่ที่ สิบ ล้านปอนด์ต่อปี และสองกุนซือของทีมบิ๊กซิกที่ยังไม่ได้พูดถึงอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดจากเชลซี และมิเกลอาร์เตต้าจากอาร์เซนอลรับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์และ หกจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีตามลำดับ ผีสนไหมกองเต้มีโอกาสย้ายออกจากเชลซี รายงานจากสื่ออังกฤษหลายสำนักเปิดเผยว่าการสร้างทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นมองไปถึงผู้เล่นหนุ่ม มีความสดใหม่ในการใช้งาน มาดูจากนักเตะที่พวกเขาดึงเข้ามาทั้งฮาคิมซีเยก ตีโมแวร์เนอร์ และกำลังจะได้เบนชิเวลรวมถึงข่าวกับคายฮาวเวิร์ดก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง ทำให้โอกาสของเอ็นโกโลกองเต้ลดลงไปโดยปริยาย และทีมสิงห์บลูก็เปิดโอกาสให้เขาย้ายทีมได้ มิดฟิลด์ร่างเล็กนั้นเล่นร่วมกับปอปอบาได้ดีมากๆในทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด และยูไนเต็ดก็กำลังขาดมิดฟิลด์สไตล์นี้อยู่ด้วย ปีศาจแดงเคยทำเซอร์ไพรส์คว้าเนมันยามาติชมาจากเชลซีเมื่อ สาม ปีก่อน และครั้งนี้แฟนๆก็ลุ้นว่าพวกเขาจะสนใจในตัวกองเต้บ้างหรือไม่ หลังตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว กองเต้นั้นย้ายร่วมทัพเชลซีในปี สองพันสิบหก มีสัญญาอยู่กับทีมถึงปี สองพันยี่สิบสาม และมีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร กัปตันสู้เพื่อครอบครัวและแมนยูไนเต็ดแฮร์รี่แม็คไกวร์ถูกแจ้งข้อหาใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ขัดขืนเจ้าพนักงานทำร้ายร่างกายหมิ่นประมาทและพยายามติดสินบนเมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพยายามเคลียร์สถานการณ์แต่ถูกกลุ่มของแม็คไกวร์ทั้งขัดขืนและต่อสู้ กัปตันปีศาจแดงเดินทางมาให้การกับอัยการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยมีทนายของแมนยูไนเต็ดคอยดูแลอย่างใกล้ชิดรายงานเพิ่มเติมจาก Daily Mail ระบุว่าสาเหตุที่แม็คไกวร์โกรธจัดไม่ใช่เพราะปัญหาเมาเหล้าแต่เนื่องจากโดนดูถูกและทำไปเพื่อปกป้องครอบครัวของเขาจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้คือแฮร์รี่แม็คไกวร์พร้อมครอบครัวไปเที่ยวดื่มกินกันตามปกติแต่มีแฟนบอลคู่อริหมั่นไส้ด่าหยาบคายใส่ก่อนว่าแมนยูไนเต็ดนั้นห่วยชิบหายเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทต่อยตีกันในบาร์ต่อจากนั้นเดซี่น้องสาวของกองหลังปีศาจแดงก็โดนลูกหลงคล้ายกับของมีคมบาดและมีเลือดออกตามลำตัวด้วยพอเห็นคนในครอบครัวบาดเจ็บเท่านั้นแหละกัปตันแมนยูไนเต็ดนั้นยอมไม่ได้โกรธสุดๆรัวหมัดเข้าใส่คู่อริรวมถึงคนที่มาห้ามปรามและมีเจ้าที่รวมอยู่ในนั้นด้านสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการว่าหลังจากแฮร์รี่แม็คไกวร์ขึ้นให้การต่อศาลพวกเราได้ทราบถึงการเลื่อนคดีออกไปเพื่อให้ทีมกฎหมายพิจารณาแฮร์รี่แม็คไกวร์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหามันคงจะไม่เหมาะสมในการให้ความเห็นไปมากกว่านี้ซึ่งทุกอย่างอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่ ผีปิดดีลกองหน้าเข้าสู่ทีมได้สำเร็จแมนยูไนเต็ดคว้านักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มได้อีกรายหลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาปิดดีลปีกตัวจี๊ดอย่างฟิลิปสเตฟานโนวิชจากปาร์ติซานเบลเกรดและมาร์คคูลาโดกองหลังของบาร์เซโลนามาก่อนแล้วแต่ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นนักเตะเยาวชนล่าสุดทอมโซ่ทีมจากนอร์เวย์ยืนยันผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าไอซัคแฮนเซนอาโรนกองหน้าวัย สิบหก ปีได้ย้ายร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยกองหน้ารายนี้ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทอมโซ่ตั้งแต่วัย สิบห้า ปีซึ่งเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในประวัติศาสตร์สโมสรแมนยูไนเต็ดปาดหน้าทั้งลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันดึงดาวยิงอนาคตไกลเข้าสู่ทีมได้สำเร็จทอมโซ่แถลงการว่านักเตะที่มีพรสวรรค์ไม่เหมือนใครรักในฟุตบอลจากสโมสรทรอมโซ่เดินทางจากโฟยาจนถึง ที ไอ แอล ในฐานะนักเตะเยาวชนเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่ตอนอายุ สิบ ปีเรียนรู้และเติบโตก่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในวัย สิบห้า ปี แอสซิสต์ในการลงสนามเกมสุดท้ายให้กับพวกเราขอบคุณมากตลอด สิบ ปีและขอให้โชคดีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมไม่ได้ยินข่าวแบบนี้ก็หวังว่าพวกเราจะได้นักเตะทีมชุดใหญ่เข้ามาสู่ทีมบ้างนะครับนักเตะเยาวชนสามารถเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมได้ไม่มีใครว่าแต่ต้องเซ็นสัญญาผู้เล่นที่พร้อมลงเล่นในทีมชุดใหญ่ด้วยนะเอ็ดเวิร์ดแฟนๆรออยู่อย่าเพิ่งเบื่อข่าวกันซะก่อนนะครับติดตามไปด้วยกันกับแมนยูสู้ตายสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไปและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตายหากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย